สวัสดีครับ ผมบาส Neighborfoot ครับ วันนี้เราจะเอารองเท้าใส่เที่ยวมารีวิวกันครับ Jasper Sionic นะครับ Jasper Sionic ก็เป็นรองเท้าตระกูลหนึ่งของ Keen เนาะที่ออกแบบมาในสไตล์แบบ outdoor หน่อยกึ่งๆ all terrain สามารถใส่เดินถนนได้ใส่เดินแบบดินพื้นดินใส่ลุยๆได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยหนังกลับนุ่มๆ ขนฟูๆ character มันจะออกแนว firm ๆหน่อย คือรองเท้าอ่ะอย่างที่บอกมันเป็นรองเท้า outdoor เนาะมันก็จะมีความ แข็งในระดับหนึ่ง เออแข็งแล้วก็พื้นมันจะเห็นป่ะมันจะเป็นร่องๆๆๆก็ช่วยในการยึดเกาะได้เวลาเราไปเดินพื้นแบบไปเดินป่าแบบพื้นเดียวพื้นดินอะไรเงี้ยไปแบบดูธรรมชาติเบาๆเนาะไม่ใช่ถึงขนาดเดิน trekking หรือว่าเดิน trail ขนาดนั้น ราคามันอยู่ประมาณ 5,600 5,900 ประมาณเนี้ยมันแล้วแต่หน้าผ้าเนาะใส่ไซส์ 10 US เนาะว่าตรงกลางเท้ามันบีบมากเลยครับรองเท้าใส่เดินก็อาจจะนึกถึง Asics เพราะว่า Asics ค่อนข้างหน้าเท้ากว้างแล้วก็ค่อนข้างใส่สบาย Gel Kinetic Fluent นะครับซึ่งมันก็เป็นอดีตรองเท้าวิ่งเหมือนกันในยุคประมาณ 2010 อะไรเงี้ยครับ แต่เขาเอากลับมา redesign ใหม่ ยังคงใช้เทคโนโลยีเจลแบบเต็มผืนเลยตรงส้นเท้าเห็นปะมันออกมาเป็นปูดๆอย่างเงี้ย ดูโอสคูลแต่ว่ามันทำออกมาแฟชั่นหน่อย เออ เจลเนี่ยมันจะมาช่วย support ส้นเท้าเต็มๆเนาะ คือ character มันจะไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้ที่มันจะ firm ๆมากๆ แน่นๆ แข็งๆ ตัวนี้มันก็จะมีความนุ่มมากขึ้นของเทคโนโลยีเจล เพราะว่าเจลมันยังกดเข้าไปได้นะ เห็นปะ มันก็ช่วยเรารองรับส้นให้มันนุ่มขึ้น แต่ว่าก็ยังคง firm อยู่นะครับ ก็ถือว่ารองเท้าใส่เดินอ่ะพื้น firm เออไม่ยุบมากเกินไปเนี่ยมันเหมาะมากครับ เพราะถ้ามันนุ่มมากจนยุบเนี่ยมันจะทำให้เท้าเราเมื่อยเนาะแล้วมันเดินนานๆมันไม่ค่อยสบาย คือรุ่นนี้ผมใส่ 9 US อ่ะแต่ว่ามันก็จะพอดีพอดีหน่อยเพราะหน้าผ้ามันอย่างที่บอกมันก็หนาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยากจะสบายขึ้นผมแนะนำให้เผื่อสักครึ่งนะ 9.5 นะก็อยู่ประมาณ 6,500 ครับ Salomon XT6 ครับ หลายคนก็ชอบอยู่แล้ว XT6 แล้วก็กระแสมันก็จะมามาไปๆอยู่นะครับ เคยซื้อคู่แรกของ XT6 ก็ช่วงประมาณ 33 ปีที่แล้ว แล้วมันก็ค่อนข้างบูมมากในสไตล์ gorpcore outdoor อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะแผ่วๆไปบ้างเนื่องจากมันมีเรื่อง running มา มีนู่นมีนี่มานะครับ แต่ว่า แฟนคลับของ Salomon ก็ยังคงเหนียวแน่นครับ XT6 ก็ยังคงขายได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะสีดำสี silver อะไรเงี้ย สีขาวอะไรเงี้ยครับ ถ้าว่าอย่างวันเนี้ยเห็นไหมเสื้อขาวกางเกงออกทหารทหารน้ำตาลหน่อยนะครับ ก็match ชุดกับรองเท้าสีน้ำตาลแบบเนี้ยมันก็จะเข้าชุดกันพอดี มันสบายไหมมันสบาย แต่ว่ามันเป็นสบายในทาง มันไม่ใช่ทางสบายนุ่มอ่ะ มันเป็นสบายในทางแข็งอ่ะ คือพื้นมันเป็นพื้น trail อย่างนี้เลยนะ เออ มันเป็นรองเท้าวิ่ง trail ที่เดิน trekking ก็ได้ ผมเคยเอาไปเดินโบลาเว่นมาแล้ว เดินป่านะ ก็รอด ไม่ลื่น ค่อนข้างดี ยึดเกาะดี เดินในเมืองอาจจะสะเทือนแข็งๆหน่อย เพราะว่าพื้นดอกยางมันค่อนข้างหนาเนาะ เออ มันกดลงไปเนี่ยมันอาจจะแบบรู้สึกว่ามันแข็งๆสะเทือนแบบ มันแบบพื้นดินมันแน่นๆอ่ะ เออ พื้นหินพื้นแบบถนนมันแน่นๆอ่ะ แต่ว่าถ้าไปเหยียบบนพื้นดินแบบพื้นดินดินนุ่มๆอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะยิ่งนุ่มมากๆครับ มันเอาอยู่มันซับแบบดีมาก